สำหรับคำพยากรณ์ประจำวันจันทร์ที่ 8 เดือนกรกฎาคมพุทธศักราช 2567 ซึ่งตรงกับวันขึ้น 3 ค่ำเดือน 8 ปีมะโรงจุลศักราช 1386 คริสตศักราช 2024 การประกอบการมงคลห้ามประกอบการมงคลห้ามถอยรถใหม่ออกจากอู่ วันนี้อย่าใจร้อน อย่าใจเร็ว ให้ยึดหลักทางสายกลาง ทุกอย่างควรหวังผลประโยชน์ในโอกาสถัดไป สำหรับสีแก้เคล็ดวันนี้สีขาวสีเขียวสีเหลือง สีอับโชคคือสีส้มสีแดง ทิศที่จะให้โชคลาภคือทิศใต้ ทิศตะวันออกเฉียงใต้ วันนี้เป็นวันระกาธาตุน้ำถูกกับปีมะโรงปีฉลูปีมะเสง ขัดแย้งกับปีละกาปีชวดคนเกิดปีเถาะ มีเรื่องวุ่นวายเดือดร้อน อึดอัดใจระวังบาดเจ็บจากสิ่งของมีคมใกล้ตัว สำหรับเด็กเกิดวันนี้เป็นคนแก่กล้าและ รอบรู้หากได้รับการส่งเสริมที่ดี ภายหน้าจะมีอนาคตรุ่งเรืองอย่างมั่นคงนะครับอันนี้คือคำพยากรณ์จากมหามงคล .com นะครับ
น้ำดื่ม BB ทิพย์เพื่อนแท้แก้กระหายผ่านกรรมวิธี Reverse Osmosis ฆ่าเชื้อด้วยแสงอุลตราไวโอเลตบรรจุขวดปิดสนิทมีวันเดือนปีติดข้างขวดโทร 083-355-3378 083-355-3378